ประชุม JBC ไม่เกิดผลครับผู้พัน
ไอ้วุ้นเส้นไม่เจอกูคงนอนไม่หลับพวกมึงเดี๋ยวกูขึ้นบินเอง ก่อนที่กูจะเกษียณกูขอเก็บเมนเข้าคอกให้หมด เจรจาไม่ใช่ทางออก ใครยักสักดอกคงเป็นทางออกสุดท้าย
เป็นคลิปที่เห็นแล้วขนลุกไปตามๆกันเลยค่ะ เรียกว่าเป็นคลิปที่แทนใจคนไทยหลายๆคน โดยคุณวัฒนานานุ่มสื่อมวลชนสายทหาร ได้โพสต์คลิป AI พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณที่สร้าง แม้มันไม่อาจจะเป็นจริงได้ในโลกปัจจุบัน ที่จะเอากำลังไปยึดดินแดน หรือถล่มกันได้แบบในคลิป แต่อย่างน้อยก็ได้สะท้อนถึงความรู้สึกที่คนไทยเราเก็บไว้ในซอกหลืบ ลึกของจิตใจมาตลอดหลายทศวรรษจนปัจจุบัน เอาปราสาทเขาพระวิหารคืน เอาเกาะกงคืน ถล่มเขมรยัน "พนมเปญหลังผู้นำขี้คุยมีอาวุธยิงไกลถึงกรุงเทพ ในวิดีโอใช้ผู้นำหญิงวัยป้านำสู้รบ เป็นผู้นำหญิงที่กล้าหาญพร้อมลุย ยึดช่องบกเบ็ดเสร็จเขมรอยากฟ้องศาลโลก หวังจับมือชาติอาณานิคมกลั่นแกล้งเอาเปรียบไม่ยุติธรรมกับประเทศไทย เหมือนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมปล้นปราสาทเขาพระวิหารจากไทยไป #ไทยนิรักสงบแต่ถึงลบไม่ขลาด เครดิตขอบคุณเจ้าของคลิป
ประชุม JBC ไม่เกิดผลครับผู้พัน
ไอ้วุ้นเส้นไม่เจอกูคงนอนไม่หลับพวกมึงเดี๋ยวกูขึ้นบินเอง ก่อนที่กูจะเกษียณกูขอเก็บเมนเข้าคอกให้หมด เจรจาไม่ใช่ทางออก ใครยักสักดอกคงเป็นทางออกสุดท้าย
จัดให้เหม็นสักหน่อย
ขอพิกัดรับเป้าหมายด้วย
ยืนยันเป้าหมายด้านล่างกรุง "พนมเปญ พร้อมโจมตีเมื่อได้รับคำสั่งครับ
มันชอบทำตัวห้าว วันนี้ยายขอจัดพาข้าวผ่านธูปให้มันละกัน
ไอ้วุ้นเส้น
หวังว่ารอบนี้คงไม่ล้มนะไอ้หนู
แรงเกิบแรงเกิบ
ภารกิจสำเร็จ จัด เรียบร้อยเต็มตีน
ได้เวลายึดเกาะกงของเราคืน
ฝั่งช่องบกเป็นไงบ้าง
เข้ายึดพื้นที่ช่องบกได้เรียบร้อยกำลังมุ่งสู่เขาพระวิหารไป ไป ไป พวกมึง จะมาฟ้องศาลโลกกันเหรอมึงเจอลูกปืนกูก่อนเถอะลุย เข้าประชิดเลย เอาคืนให้หมด ไอเด็กเมื่อวานซืนขนาดต้นกล้วยมึงยังหลบไม่ได้สั่งสอนให้มันรู้ว่าใครไม่ใช่เพื่อนเล่น
We should have been aggressive with Thailand. If we knew this, it would have been better to be humble.
ว่าเป้าหมายแล้ว
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียล แหล่งข่าวหน่วยความมั่นคงเปิดเผยถึงกรณีคำกล่าวอ้างของฮุนเซนประธานวุฒิสภาที่อ้างว่ามีอาวุธยิงไกลถึงกรุงเทพโดยจากการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์และเทคนิคประเด็นอาวุธกัมพูชายิงถึงกรุงเทพได้จริงหรือไม่นั้นต้องดูว่าระยะทางจากชายแดนกัมพูชาถึงกรุงเทพอยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณใกล้สุรินทร์สระแก้วราว 250-300 กิโลเมตรโดยเฉลี่ยดังนั้นอาวุธใดที่จะยิงถึงกรุงเทพได้จากเขตกัมพูชาต้องมีพิสัยยิงอย่างน้อย 200-300 กิโลเมตรขึ้นไปโดยอาวุธปล่อยทางบกของกัมพูชาที่เป็นที่รู้จักและเปิดเผยสาธารณะมี PHL 03 MRL เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องของจีนคล้าย BM30 พิสัยยิงมาตรฐาน 70-130 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับกระสุนแม้แต่รุ่นปรับปรุง AR2 ก็มีพิสัยราว 150 กิโลเมตรเท่านั้นแหล่งข่าวความมั่นคงระบุอีกว่าทางกัมพูชาไม่มีหลักฐานข้อมูลเรื่องขีปนาวุธดังนี้ 1. ไม่มีหลักฐานว่ากัมพูชามีขีปนาวุธพิสัยไกลกว่า 200 กิโลเมตร 2. ไม่มีขีดความสามารถด้านขีปนาวุธนำวิถีสู่พื้น 3. ไม่มีอากาศยานขับไล่ติดอาวุธปล่อยระยะไกลเพราะไม่มีฝูงบินขับไล่เลย ตามข้อเท็จจริงคือกัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ ไม่มีอากาศยานรบโจมตีในกองทัพอากาศ ไม่มีเรดาร์ควบคุมการบินระบบสั่งการอากาศสมัยใหม่ ไม่มียุทโธปกรณ์ที่ต้องอาศัยการฝึกนักบินระดับสูง แม้แต่ประเทศเล็กกว่าอย่างลาวยังมียักษ์ 130 เครื่องบินฝึกโจมตี แต่กัมพูชายังไม่มีแม้แต่ UAV รบที่มีอาวุธ แหล่งข่าวความมั่นคงกล่าวอีกว่าสำหรับงบประมาณถือเป็นข้อจำกัดใหญ่ที่สุดของกัมพูชา งบกลาโหมของกัมพูชาในปี 67 ประมาณ 550 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20,000 ล้านบาท เมื่อเทียบกับงบกลาโหมของไทยซื้อกริปเพน EF เพียง 4 ลำ ใช้งบประมาณราว 19,000 ล้านบาท ซึ่งเท่ากับงบทั้งกระทรวงกลาโหมกัมพูชาทั้งปี ส่วนขีดความสามารถของฝ่ายไทยมีเครื่องบินรบพิสัยโจมตีได้ถึงพนมเปญสบายๆ และยังสามารถกลับฐานได้ และมีอาวุธนำวิถีแม่นยำ คำกล่าวอ้างของฮุนเซนว่ามีอาวุธที่สามารถโจมตีถึงกรุงเทพ แต่ไม่มีความประสงค์จะใช้ เป็นคำพูดไร้น้ำหนักในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะไม่ปรากฏยุทโธปกรณ์ที่มีขีดความสามารถดังกล่าว และกัมพูชาไม่มีระบบอาวุธพิสัยไกล และระบบควบคุมการยิงที่รองรับ ที่สำคัญไม่มีงบประมาณ และโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนา จึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นการกล่าวเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมืองภายใน และเสริมภาพลักษณ์ผู้นำไม่ใช่ข้อเท็จจริงเชิงยุทธศาสตร์นั่นเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ